สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้แม่กุ้งก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำอาหารเจสไตล์อินเดียนะคะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ใคร อยากจะเปลี่ยนสไตล์อาหารบ้างล่ะค่ะ เป็นอาหารอินเดีย ทำง่ายๆแม่กุ้งก็เคยทำกินแล้วค่ะ อร่อย ก็ปกติเขาจะใส่หอมกระเทียมใช่ไหมคะ ถ้าเรากินเจเราก็ตัดหอมกระเทียมออกไปค่ะก็จะได้รสชาติอร่อยเหมือนกัน รสชาตินี้จะมาจาก มะเขือเทศแล้วก็เครื่องเทศที่เราได้ผัดเราได้เจียวกับน้ำมันนะคะ ก็จะมีรสชาติกลมกล่อมเหมือนกันนะคะ เผื่อท่านใดจะเปลี่ยนสไตล์อาหารเป็น อาหารเจสไตล์อินเดียนี่แหละค่ะ แม่กุ้งจะพามาทำตามมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็
นี่แหละค่ะเราก็มาปอกมันฝรั่ง
มา ปอกมันปอกเปลือกมันฝรั่งออกนะคะ ปอกเปลือก มันฝรั่งออก ถ้ากินสองคนก็ใช้สองหัวก็พอละค่ะ หลังจากเรา ปอกเสร็จแล้ว
หลังจากที่เราปอกเปลือกออกเสร็จแล้วนะคะ
เราก็จะมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ
เราก็จะมาหั่น
พอคำนะคะ
เป็นชิ้น เล็กๆพอคำนะคะ นี่ค่ะชิ้นเท่านี้นะคะ
เนี่ย
พอคำ
ชิ้นเล็กๆพอคำ
ไม่ใหญ่ไม่เล็ก เพราะว่าเวลาเราผัดไปมันก็อาจจะทำให้ แตกอะไรเงี้ยมันก็
หั่นเป็นชิ้น
จะเป็นชิ้นเล็กๆเราก็ไม่ต้องหั่นเล็กมาก
เพราะว่าเวลาเราเอาไปผัดมันก็จะ ชิ้นเล็กลงอีก
แค่นี้พอ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ ก็เก็บใส่
เราก็มาใส่
เตรียมใส่ กระมังหรือว่าถ้วยก็ได้นะคะ
ภาชนะเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ จะไปเตรียมเตรียมเครื่องผัดกันค่ะ
นี่เลยค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนการทำแล้วนะคะ อย่างแรกเราก็ใส่น้ำมัน ลงไปในหม้อความดัน นี่ค่ะเป็นหม้อเอ่อหม้อความดันนะคะ จะมีความร้อนสูงมากทำให้อาหารสุกไว แล้วก็เทน้ำมันมัสตาร์ด น้ำมันของอินเดียค่ะ กินแล้วไม่อ้วนไม่มีไขมัน ในเส้นเลือด นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเยอะก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าน้ำมันอันนี้ดีต่อกับต่อสุขภาพค่ะ ส่วนผสมสมุนไพร มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็จะมีพริกเขียว มี ผักชี แล้วก็มีขมิ้น มีพริกปาปริก้า มีพริกไทยดำ มียี่หร่าหวาน แล้วก็ผงการัมมาซาล่า แล้วก็มีมะเขือเทศสด จะมีมะเขือเทศสีเหลืองหรือว่าสีแดงก็ได้นะคะ อันนี้กุ้งมีมะเขือเทศสีเหลืองเพราะว่าปลูกเองนะคะ แล้วก็จะมีสมุนไพรอีก ที่เป็นเม็ดนะคะ ก็ก็ก็จะมี เม็ดเมธี เม็ดยี่หร่าหวาน เม็ดยี่หร่าดำ แล้วก็ มัสตาร์ดค่ะ เม็ดมัสตาร์ด ดีกับสุขภาพ แล้วก็เททุกอย่างใส่ในหม้อนะคะ เททุกอย่างใส่ในหม้อ นี่เลยค่ะ ประโยชน์ของอาหาร อินเดีย sakahari นะคะ ถ้า ถ้าเกิดว่าใครมีกรดมีแก๊สในท้องเยอะ ถ้ากินอาหารสมุนไพรพวกนี้จะช่วยให้ไม่มีลมในท้อง สมองฉับไว หัวใจแข็งแรง นะคะ แล้วก็รอให้ เม็ด สมุนไพรเนี่ยดำ แล้วเราก็ค่อยใส่สมุนไพรที่เป็นผงค่ะ นี่แหละค่ะ อาหารเจสไตล์อินเดีย นี่ก็คือเราไม่ใส่หอมกระเทียมนะคะ ปกติคนอินเดียเขาจะใส่หอมกระเทียมไปด้วย แต่ว่าถ้าเรากินเจเราก็ตัดอาหารอาหารเอ่อตัดหอมกับกระเทียมออกไปค่ะ อ่านี่นะคะ ผงมาซาร่าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ผงมาซาร่านี้ไม่มีส่วนผสมของหอมกระเทียมนะคะ คนที่กินเจกินได้ค่ะ นี่นะคะ สมุนไพรที่เป็นเม็ดก็เริ่มจะดำแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกเขียว ใส่พริกเขียวลงไป ก็คน นี่ค่ะ เราก็ใส่มะเขือเทศลงไป ผัดอีกทีนึงนะคะ รอจนมะเขือเทศสุก แล้วก็จะได้วิตามินที่สกัด จากน้ำมัน ถ้าจะให้มะเขือเทศสุกไวนะคะ เราก็เอาเกลือใส่ค่ะ เกลือเกลือชมพูนะคะ ใส่ไปประมาณนี้ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าความเค็มของเกลือเนี่ยจะทำให้มะเขือเทศสุกไวค่ะ นี่ค่ะ คนให้ มะเขือเทศเริ่มสุกแล้วค่ะ หลังจากที่มะเขือเทศเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ ใบยี่หร่า แล้วก็สมุนไพร ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็จะมีผงผักผังผงลูกผักชี ขมิ้นผงนะคะ แล้วก็พริกปาปริก้า พริกไทยดำ ผงยี่หร่าหวาน ผงยี่หร่าหวานนี่จะทำให้อาหารรสชาติดีนะคะ เหมือนผงชูรสเลยค่ะ หรือว่า ผงซุปอะไรเงี้ย ไม่ต้องใส่เลยค่ะ เพราะว่าผงยี่หร่านี่ให้ความหวาน อย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่สมุนไพร ผงไปแล้ว แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนไปสักประมาณนึงกะว่าน้ำมันจะดึง ยา ตัวยาออกมาค่ะ น้ำมันมัสตาร์ดนี่จะช่วยสกัดตัวยาออกมาจาก ยานะคะ แก้ลมในท้องค่ะ ใครที่เป็นกรดเป็นแก๊สกินอาหารไม่ย่อย ขอแนะนำอาหารนี้เลยค่ะ อาหาร อินเดีย ที่มีสมุนไพรเยอะๆอะค่ะ หลังจากเครื่องเทศเริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะ มะเขือเทศก็ให้ดูว่ามะเขือเทศละลายหรือยัง ถ้าเกิดว่ามะเขือเทศสุกแล้วก็ ผสมกันหมดทุกอย่างแล้ว ดูว่าละเอียดแล้ว แล้วก็ใส่ มันฝรั่งที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ มันฝรั่งลงไปแล้ว แล้วก็คนให้เข้ากัน อย่างนี้ คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำสักนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็พอ ไม่ต้องท่วมอะค่ะ เติมน้ำให้ครึ่งหนึ่งก็พอ คนให้เข้ากันนิดนึง เราจะชอบแบบแห้งๆอะค่ะ เราไม่ชอบเอ่อกินแบบน้ำ หรือว่าถ้าใครชอบแบบกินแบบน้ำให้มันมีน้ำขลุกขลิกก็ใส่น้ำเพิ่มไปอีกก็ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ อันนี้เป็นฝาหม้อแรงดันนะคะ หม้อแรงดันนี้จะช่วยให้อาหารสุกไวนะคะ
นี่ นี่แหละค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ประมาณสิบห้านาที
เปิดไปประมาณเบอร์สี่ก็พอค่ะ
เนี่ยค่ะ หลังจากสิบห้านาทีเสร็จแล้วนะคะ เปิดฝาหม้อออก ก็มันฝรั่งเราก็จะสุกพอดีละค่ะ ก็ตักใส่จานภาชนะที่เราจะกินได้เลยนะคะ ขอฝากติดตามคลิปหน้านะคะ แม่กุ้งจะมีอาหารอินเดียสไตล์ต่างๆ เป็นถั่วต่างๆ หรือว่าผัก หรือว่าเราผัดใส่เกลือแค่นั้นนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ